ค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ กับคุณครูรัชดาพรกลมกลางเช่นเคยนะคะอ่าสำหรับนักเรียนชั้นป สี่ นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่อง เวลานะคะ ซึ่งอ่าเป็นยังไงคะพร้อมหรือยังคะพร้อมที่จะเรียนหรือยังนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยนะคะ การบอกเวลาเป็นนาฬิกานาทีและวินาทีนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ ก็เพื่อที่ให้นักเรียนสามารถนะคะ บอกเวลาเป็นนาฬิกา นาทีและวินาทีด้วยได้นะคะ ตัวชี้วัดคือค สองจุดหนึ่ง ป สี่ ทับหนึ่งนะคะ แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาได้นะคะ อ่านะคะ นาฬิกาหนึ่งเรือนนะคะ เราจะประกอบด้วยเข็มทั้งหมดสามเข็มนะคะ เข็มที่หนึ่งก็คือเข็มสั้นนะคะ เข็มนี้นะคะนี่เข็มสั้นนะคะ บอกเวลาเป็นชั่วโมงนะคะ เข็มที่สองก็คือเข็มยาวนะคะ ใช้บอกเวลาเป็นวินาที และเข็มที่สามนะคะ ก็คือเข็มวินาทีนะคะ ใช้บอกเวลาเป็นวินาทีนะคะ นี่นะคะนี่ นะคะ เข็มสั้นนะคะ บอกเวลาเป็นนาฬิกา เข็มยาวบอกเวลาเป็นนาที และเข็มวินาทีบอกเวลาเป็นวินาทีนะคะ ซึ่งเข็มวินาทีนะคะ เดินครบหนึ่งรอบนะคะ จะเท่ากับเวลาหนึ่งนาที หรือว่าหกสิบวินาทีเท่ากับหนึ่งนาทีนั่นเองนะคะ ส่วนช่องใหญ่หนึ่งนะคะ จะมีเวลาเป็นห้านาทีนะคะ ซึ่งหนึ่งช่องใหญ่นะคะ จะประกอบด้วยห้าช่องเล็กนะคะ ซึ่งแต่ละช่องเล็กจะเท่ากับเวลาหนึ่งนาทีนั่นเองนะคะ และเมื่อเข็มนาที หมุนครบหนึ่งรอบจะเท่ากับเวลาหนึ่งชั่วโมงนั่นเองนะคะ ซึ่งหนึ่งวันมีกี่ชั่วโมงคะ อ่า มียี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ หนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมง เราก็แบ่งเวลากลางวันออกเป็นสิบสองชั่วโมง และเวลากลางคืนสิบสองชั่วโมงนะคะ ซึ่งเวลากลางวันนะคะ เราจะเริ่มที่หกนาฬิกาหรือว่า หกโมงเช้านั่นเองนะคะ หนึ่งเวลากลางวันนะคะ เริ่มที่หกนาฬิกา เจ็ดนาฬิกา แปดนาฬิกา เก้านาฬิกา สิบนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา หรือว่าเวลาเที่ยงวันนั่นเองนะคะ ส่วนถ้าเข็มนาฬิกาชี้มาที่เลขหนึ่งในเวลากลางวันเราจะเรียกมันว่า สิบสามนาฬิกา หรือว่าบ่ายโมงนั่นเองนะคะ สิบสามนาฬิกา สิบสี่นาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบหกนาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา เมื่อเข็มนาฬิกาวนมาชี้ที่เลขหกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้จะเปลี่ยนเป็นเวลากลางคืนแล้วนะคะ สิบแปดนาฬิกา สิบเก้านาฬิกา ยี่สิบนาฬิกา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ยี่สิบสองนาฬิกา ยี่สิบสามนาฬิกา ยี่สิบสี่นาฬิกา หรือว่าเวลาเที่ยงคืนนั่นเองนะคะ พอเที่ยงคืนแล้วก็มาที่อะไรคะ หนึ่งนาฬิกา สองนาฬิกา สามนาฬิกา สี่นาฬิกา ห้านาฬิกา และหกนาฬิกาก็คือเช้าวันใหม่นะคะ ก็คือครบหนึ่งวันแล้วนะคะ มาที่เช้าวันใหม่แล้วนะคะเอามาดูนะคะ ตรงนี้นะคะ เวลากลางวัน ส่วนนี้คือเวลากลางคืนนะคะ เวลากลางวัน เข็มนาฬิกาชี้ระหว่างเลขเจ็ดกับเลขแปดนะคะ ถ้าชี้ระหว่างเลขเจ็ดกับเลขแปดมันก็คือเจ็ดนาฬิกาอยู่ยังไม่ถึงแปดนาฬิกานะคะ เข็มนาทีชี้ที่เลขสองมันก็คือกี่นาทีคะ หนึ่งช่องใหญ่คือห้านาที อันนี้ก็คือห้า สิบนาทีนะ ห้าแล้วก็สิบนาทีนะคะ ส่วนเข็มวินาทีชี้ที่เลขสิบเอ็ดก็คือ ห้าสิบห้าวินาทีนะคะ ก็จะอ่านว่า อ่า เจ็ดนาฬิกา สิบนาทีห้าสิบห้าวินาทีนะคะ ส่วนเวลากลางคืนนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงเลขหกเราจะเริ่มที่กี่นาฬิกาคะ สิบแปดนาฬิกา ตรงนี้ก็ต้องเป็นกี่นาฬิกาคะ สิบเก้านาฬิกานะคะ เวลากลางคืนก็จะอ่านว่า สิบเก้านาฬิกาสิบนาที ห้าสิบห้าวินาที นักเรียนสังเกตนะคะ นาทีกับวินาทีในเวลากลางวันกับเวลากลางคืนจะเหมือนกัน แต่ที่แตกต่างกันก็คือเวลานาฬิกานั่นเองนะคะ มาดูต่อนะคะ นี่นะคะ เข็มนาฬิกาชี้ที่เลขอะไรคะ ชี้ที่เลขแปด ส่วนเข็มนาทีชี้ที่เลขสิบสอง และเข็มวินาทีชี้ที่เลขสี่นะคะ ในเวลากลางวันเราจะอ่านว่า แปดนาฬิกาศูนย์นาทีนะคะ ถ้าชี้มาที่เข็มนาทีชี้มาเลขที่สิบสอง จะอ่านว่าศูนย์นาทีนะคะ เพราะว่าครบหกสิบนาทีพอดีนะคะ แล้วก็ยี่สิบวินาทีนะคะ ส่วนเวลากลางคืน ถ้าเข็มนาฬิกาชี้มาที่เลขแปด มันก็คือกี่นาฬิกานั่นเอง ยี่สิบนาฬิกาศูนย์นาทียี่สิบวินาทีนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เข็มนาฬิกาชี้ที่เลขแปด เข็มนาทีชี้ที่เลขหกนะคะ ขยับมาหนึ่งช่องเล็กนะคะ แล้วก็เข็มวินาทีชี้ที่เลขหนึ่งนะคะ ในเวลากลางวันเราก็เลยอ่านว่า แปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีห้าวินาทีนะคะ ส่วนในเวลากลางคืนนะคะ ก็คือ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีห้าวินาทีนั่นเองนะคะ อ่ามาดูตัวอย่างนะคะนี่นะคะ เข็มนาฬิกาชี้ระหว่างเลขเก้ากับเลขสิบเข็มนาทีชี้ เลยเลขหกเลยเลขหนึ่งมา หนึ่งขีดนะคะแล้วก็เข็มวินาทีชี้ที่เลขเจ็ดนะคะในเวลากลางวันเราก็เออเลยอ่านว่าเก้านาฬิกาหกนาทีสามสิบห้าวินาทีส่วนในเวลากลางคืนนะคะก็คือเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาทีสามสิบห้าวินาทีนะคะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ อ่าเข้าใจไหมคะในการอ่านนาฬิกานาทีและวินาทีนะคะเข้าใจหรือยังนะคะเวลานะคะเราจะแบ่งออกเป็นสองช่วงคือช่วงเวลากลางวันกับช่วงเวลากลางคืนนั่นเองนะคะ มาลองดูนะคะ นะคะการบอกเวลาเป็นนาฬิกานาทีและวินาทีนะคะถ้าเป็นนาฬิกาแบบเข็มนะคะให้พิจารณาตำแหน่งเข็มสั้นและเข็มยาวนะคะเข็มสั้นบอกเวลาเป็นอะไรเป็นนาฬิกาเข็มยาวบอกเวลาเป็นอะไรคะเป็นนาทีและ เข็มที่ เดินเร็วที่สุดอีกเข็มหนึ่งนะคะก็คือเข็มวินาทีนั่นเองนะคะ อ่ะนะคะวันนี้นะคะครูก็มีแค่นี้นะคะให้นักเรียนนะคะ ไปทำใบงานนะคะที่ได้รับไปในสัปดาห์นี้นะคะแล้วชั่วโมงถัดไปเรามาดูกันว่า นักเรียนสามารถทำใบงานนั้นได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเจอกันชั่วโมงถัดไปนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ